ですね。先輩。先輩。先輩ですね。先輩。先
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก mod เอ่อเวอร์ชัน แปดจุดสิบ นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดหลังจากที่เราเอ่อไม่ได้แจก mod มาสอง patch แล้วนะครับนะ โอเค โอเคนะครับ เข้าเรื่องเลย วันนี้ผมจะมาแจกแค่ไอ้สองไฟล์ตัวนี้ครับหนึ่ง เอ พี เค แล้วก็อีกหนึ่งเป็นเอ่อเป็นเสียงของมันนะครับผมนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มสอนกันเลยนะครับผมนะ อันดับแรกนะครับผมนะ อันดับแรกนะครับผม ปัดหน้าจอครับผม จะไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับผม ผมจะปัดทางเอ่อทางขวาแล้วกันนะฮะ โอเค ก็เข้าที่ข้อมูลมือถือนะ ข้างบนข้างบนซ้ายนะครับผมนะ เนี่ยเป็นรูปเอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย เออ แล้วก็กดคำว่า Android นะครับ ก็ Data นะฮะ เลื่อนหาไฟล์เกม World of Tank ของเรานะครับผมนะ ไหนเอ่ย นี่ครับผม เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับผมนะ อืม แล้วก็เราก็แตะที่ไฟล์ตัวนี้หนึ่งครั้งครับผม แตะค้างนะครับหนึ่งครั้งนะ โอเค แตะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 เอาใหม่ครับผม โอเค หลังจากที่เราแตะหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นติ๊กถูกแบบนี้ครับผม แล้วก็กดคำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างทางขวามือนะฮะ ขวามือถัดจากคำว่าเพิ่มเติมนะครับผมนะ กดคำว่าเปลี่ยนชื่อครับผม จะใส่อะไรก็ได้ครับผม ข้างหลังตัว Z หรือข้างหน้าข้างหลังก็ได้ครับผมเนี่ย จะใส่เป็นดอเด็กเฉยๆก็ได้นะฮะ โอเค ดอเด็ก ร้อยเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อสักนิดหนึ่งนะฮะ ไม่นานครับ อาจจะมีเสียงฝนนิดนึงนะฮะ เพราะว่าบ้านผมมันเอ่อฝนตกนะครับผมนะ โอเค พอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จนะครับผม แล้วก็ออกจากหน้านี้เลยนะครับผม หน้านี้ออกเลย แล้วก็ไปลบอ่า เอ พี เค ตัวเก่านะที่เราเอ่อไม่ต้องการนะผม เอาอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว นี่ครับผม ก็ไปลบทิ้งเลยนะฮะ เราจะลง เอ พี เค ตัวใหม่มานะครับผมนะ โอเค ลบ เอ พี เค ตัวเก่าเลยนะฮะ โอเค หลังจากที่เราลบเสร็จใช่ไหมครับผม กลับไปที่เอ่อ อี เอส File Explorer ครับผม โอเคนะครับ โอเค พอถึงหน้านี้ใช่ไหมครับผมนะ กดปัดปัดหน้าจอครับผม ปัดหน้าจอไปทางซ้ายครับผม นี่ ก็ไปติดตั้งตัวนี้นะครับผม เป็น เอ พี เค ตัวนี้นะครับ เป็น เอ พี เค mod นั่นเองนะครับผมนะ โอเค กดหนึ่งทีครับผม กดคำว่าติดตั้งครับผม เครดิตของคนทำ mod เนี่ยจะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้หน้าด้านอะไรขนาดนั้นที่จะเอามาแจก mod แล้วก็ไม่ให้เครดิตเขานะครับนะ อืม เอาเขามาก็ต้องแจก เอาเขามาเนี่ยต้องให้รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำนะครับผมนะ รอสักครู่ครับผมไม่นานไม่นานนะครับผม โอเค พอมันขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็กดคำว่าเสร็จนะครับผมนะ กดเสร็จอย่าเพิ่งไปกดเปิดนะครับผมนะ โอเค พอถึงพอขั้นตอนนี้เสร็จไปแล้วครับผม ก็ปัดหน้าจอไปทางขวาอีกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปดูเอ่อไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อมาเมื่อกี้นะครับผมนะ อยู่ไหนเอ่ย เอ่อไหนวะ อ่า นี่ครับผม เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับที่เราเปลี่ยนชื่อมานะครับผมนะ กดเปลี่ยนชื่อกลับครับผม กลับเปลี่ยนชื่อกลับนะครับ ลบตัวอักษรที่เราใส่ไปในชื่อพวกนี้ออกครับผมนะ ให้มันกลับเป็นชื่อเดิม ชื่อไฟล์เดิมๆของเกมนะครับผม โอเค กดเสร็จสิ้นครับผม รอมันเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะ อ่า ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะไม่ใช่อันนี้หน้าใหม่นะครับ โอเค พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผม ก็ปัดไปทางขวาอีกเหมือนเดิมนะฮะ ปัดขวานะครับผมนะ ปัดขวานะฮะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เราจะมาลงแฟ้มตัวนี้นะครับผมนะ กดค้างที่แฟ้มหนึ่งทีครับผม กดค้างนะฮะ แล้วก็กดว่าเพิ่มเติม ข้างล่าง ข้างล่างทางด้านขวานะฮะ ขวามือนะ ล่างสุดเลยนะฮะ โอเค กดคำว่าเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็คำว่าแตกไฟล์ไปที่ครับผม แล้วก็กดตกลงนะฮะ มันไม่ได้ยากหรอกครับวิธีลง mod นะ รอแตกไฟล์สักครู่ครับ อ่า โอเค พอเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วจะเป็นไฟล์สีฟ้าแบบนี้นะครับผมนะ โอเค ให้เรากดเข้าไปครับผม กดเข้าไปอีกครับผม Android Data นี่ครับ เป็นไฟล์เกม World of Tank นะครับผมนั่นนี่ ก็ไปกดตัดหรือคัดลอกก็ได้ครับผม ส่วนผมจะเอ่อกดคัดลอกแล้วกันนะฮะ แล้วก็ปัด ปัดขวานะครับ ปัดขวาผู้หวังผลนะ เอ้ย ไม่ใช่นะ โอเค แล้วก็กดวางนะครับผมนะ กดวางปุ๊บ ก็ติ๊กคำว่านำไปใช้ทั้งหมด แล้วก็กดเขียนทับครับผม เท่านี้ก็เป็นการลง mod ที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองในเกมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม โอเค ไป
Бой начинается. Бой начинается. Los geht's!
Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Let's go!